สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะฮะกับ vagunniachannel ในเกม Dead Space 2 กันต่อนะครับผมอุ้ยเกกาจริง มาเข้าสู่ช่วง Chapter สอง แล้วนะครับ มาอัปเกรดก่อน ผมจะอัปเกรด Plasma Cluster นะฮะ damage ก่อนเลยนี่ อืม ผมจะไป damage ก่อนนะฮะ เลือดคิดว่าแค่นี้น่าจะพอไหวอยู่ อันนี้เราอยู่บน อ่าเขาเรียกอะไรนะ บนดวงจันทร์นะฮะผมให้ผมจำได้นะ เฮ้ย มา เข้ามา เลื่อนเลื่อนมาเลย เลื่อนมา โอ้ โอ้วิ่ง วิ่ง วิ่ง
Attention.
เออเออเออโอ้โอ้ย
Director Tiedemann. A station-wide emergency is in effect. In accordance with the Titan Station Civic Code, I am declaring martial law.
อืม
All citizens are ordered to evacuate.
นี่ไทแมนใช่ไหม
Looters will be
นี่ไงใช่ ไอ้ไทแมนจริงด้วย
This is not a drill. Move immediately
save ก่อน
to the nearest evac route.
อืม อ่า ไม่มีโน้ตนะฮะ
Attention.
โน้ตผมอัพไปหมดแล้ว
Tiedemann. A station-wide
โอ้ โอ้เออ เอ้ย พวกคนหนีตายโอลหม่านกันหมดเลย ทางไหน อ๋อ ทางนี้ กดทางไหน เอากดตรงนี้ โอเค โอ้ เยี่ยมเลย อืม คือ มีคนพอลิฟ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยชิตเออ อย่าหันหลังให้ศัตรู ไอแซคก็ไม่ช่วยเลยนะคือแบบ <laughs> โอ้เชิดอะไรอย่างเงี้ยไอแซค
Isaac, over here!
ทางนี้ โอ้มึงก็ไม่รีบเลยนะ
It's the drugs,
เอ็งเป็นใคร
They gave us drugs to make us forget.
มันเป็น ยาไอแซค
But it's all coming.
มันเป็นยาที่ทำให้เราลืม ไม่รู้นายพูดเรื่องอะไร
Isaac!
เรียกฉันทำไมเรา
Isaac, look out!
ไอแซคข้างหลังข้างหลังเอา มา เอ้ยเอ้ย ถ้ามันขึ้นไปหายไอ้นั่นน่าจะตายแล้วล่ะ โชคมันยังดีแล้วมันโชคและไอ้ตัวปีศาจก็สวยมาหากู <laughs> กูมีอาวุธพร้อม มีคนทะเลาะกันอยู่อะ ฉันไม่ทิ้งแม่หรอกเราต้องไปแล้วอุ้ย แม่ ผู้คนในบนยานนี้อพยพกันหนีตายหมดไหน ทำไมหรือ ขอเข้าไปดูหน่อยนะ ว้าว เอ้ยแม่นี่นี่แม่หล่อนเหรออืม โอ้ชักโครกด้วย นี่ อืม อยู่ในนั้นก็ไม่น่าจะปลอดภัยนะอยู่ข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยเป็นเราก็ทำอะไรไม่ถูกฮะสถานการณ์นี้ไม่มีอาวุธ โอ้โห เสียงเด็กอยู่ในเครื่องซักผ้าคือตรงนี้มันหลอนนะ คือแบบทรมานอ่ะ เอ้ยต้องกด select ติดนิสัย พามาคัตเตอร์ยังมีเยอะอยู่ โอ้ยเฮียกำลังดูของ รีบ reboot เลยนี่ไฟจากหน้าจอเยอะ มาดิว่าเออ มีไหมมีอีกไหมชื่อว่ามันต้องโดดมาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาบ้าเอ้ย ไม่เห็น เออ อืม อืม ที่มันแน่เหรอนี่ อืม ไอ้ อ๋อสู้เหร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 อ อืม ดีนะ คุณภาพยาเรามีเยอะ อืม อู้ ทางโน้น แต่ขอไปทางนี้ไม่ได้ อืม ไม่ใช่มีตัวอะไรพังมานะ อืม ทางนู้นมีอะไรไหมอ่าไม่มีงั้น ไปละ
There are necromorphs everywhere.
มีในคอ ไปทุกที่เลย
Is the entire sprawl infected? How'd this happen?
ที่นี่ก็ติดเชื้อเลยเหรอ มันเกิดขึ้นได้ไงมันก็ถูกทำลาย
The marker was destroyed, Dana. I destroyed it.
ไปแล้วนี่ไดน่า
You destroyed a marker, Isaac.
คุณทำลายอาร์เกอร์ไปไอแซคแล้วก็ไทแมนก็สร้างใหม่ไง
Tideman built another one.
ที่นี่เนี่ยนะ
It's powerful alien technology.
ทำไมอ่ะ ก็พลังงานเอเทคโนโลยีของเอเลี่ยนไงล่ะ
Tideman wants that power.
มัน
Get to the tram.
ไทแมนต้องการ พลังงานนั้น
It'll take you to the Cassini Towers terminal.
ไปที่ยานขนส่ง โอเค
Dana? Damn it.
เวยเนยอืม ไอเราทำลาย marker ไปแล้วนะฮะตอนภาคแรก อืม โอ้โหไอตัวนี้ นี่เช็คไม่เชื่อ ขอตีก่อน ขอ confirm มีคนร้องไห้ ตายแล้ว ร้องไห้จนตาย โอ้ไอ้ตกใจหมดเอ้ยตกใจหมดเลยหืมเมื่อกี้นะเห็น เหมือนน้องมา โอ้ยเชิดอู้อืมเอ้ยว่าแล้ว หัวขาดยังเดินได้อีก โอ้โห มันหัวขาดไปแล้วนะ เอ้ฮะฮะเมื่อกี้ใครร้องอะไร ลองใช้นี้บ้างแล้ว เช็คให้ดี เอ้ย ไอตัวนั้นนี่ ไม่ได้เจอกันนาน เอ้ยเฮียยังจะโดนอีก เอ้ย โอ้โห โดน โดนแรงระเบิดของมัน โอ้โห โอเค restore เรียบร้อย กว่าจะ restore ได้ โอ้โห โอ้ อืม ชวนหลอน อ้าว โอ้ ชิบหาย ไอตัวนั้น แม่งเอ้ย แล้วคือผมเข้ายิงมันไม่ได้ มึงออกมา เออ มึงออกมา อืม โอ้โห โอ้ย กดผิด อืม อืม ไปทางโน้น ชึบชึบชึบ เอา ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่มีตัวอะไรมานั่นนะ ไม่เอานะ อืม โอเค เช็ค อืม ไอ้ โอ้ย อืม โอเค ไปต่อ ยะมาเกะกะนะมึง โอ้ ยังจะพ่นได้อีกยังจะพ่นได้อีก ไปแล้ว ฮึบ ไอ้แสกใจกล้ามากอ่ะเย้ย หลบหลบหลบไว้อืม เอ้ย ฮึบอ่า landing ได้สวย อืม โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้ เว้นแล้วอือ เออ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  อืม สกัดดาวลงไปก่อนดูโอ้ โอ้ งาน ไม่ดีแล้ว เอ้ย อย่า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  เฮ้ยจะจุมันจุอืม โอ้ อืมไอตัวเบิ่มโอ้โหย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย รางรถไฟไอ้รถไฟจะลงมา ว้าว เห็นแล้วไอ้สัส โอ้ โอ้โห
Dana, I need a new route.
What happened? I thought we lost you.
โอ้ อ่ะขึ้น chapter สามแล้ว
Unscheduled stop. Where am I?
How did you end up there? Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector.
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันขึ้น chapter สามแล้ว
Damn it! Tiedemann has your signal again. Keep moving.
อืม
Okay.
You're very important to them, Isaac. Hold tight.
อืม
I'll contact you soon.
โอเคโอเค ใจเย็นนะจ๊ะ ขอสำรวจอะไรให้หมดก่อน ทางไปทางนั้นที่ save น่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมหาที่ save ก่อนแล้วเดี๋ยวจะจบกับคลิปนี้ part นี้นะครับผมนะ เพราะว่า part ที่แล้วคือผมอ่ะพอมันขึ้น chapter สองอ่ะ ผมกดจบคลิปเลยไง แล้วคือต้องมาเริ่มใหม่ <laughs> มันเสียเวลาเดี๋ยวหาที่ save ก่อน อ่าเจอที่ save ละโอเคครับว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของเกม Dead Space สอง Chapter ที่สองไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเรามาต่อกับ Chapter สาม ใน part หน้ากันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ดีด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย